ว่าแม่ครับตอนตอนที่น้องโดนฟ้าผ่านี่น้องทำอะไรอยู่ครับ
น้องก็ยืนอยู่จ้ะ
ยืนอยู่กับแม่นะ
แม่นอนเป
แม่นอนเล่นอยู่ที่เปอยู่ที่บ้านใช่ไหมแต่น้องยืนอยู่ตรงไหนครับ
ยืนบ้านกันใกล้บ้านนั่นแหละ
ยืนอยู่ใกล้บ้าน
จ้ะ
แล้วก็แม่นอนแม่นอน
แม่แม่ก็นอนเปลูกก็ยืนอยู่ตรงคนนั้นน่ะ
อ๋อ
พอมีอะไรทุ่มใส่หัวแม่ก็ดูลูกมันล้มไปแล้ว
อืมเหมือนมีอะไรลงใส่หัวแม่ดังตุ้ม
จ้ะ
แม่ก็เลยแงะไปดูน้อง
พอพอแงะดูมันใบกระเดากระจายเลยลูกก็นอนหงายอยู่
อยู่แถวๆข้างต้นไม้ใช่ไหมเด็กเด็กไปอยู่แถวๆข้างต้นไม้
ที่พื้นเลย จ้ะ ก็อยู่ข้างต้นไม้ต้นเล็กมันคู่กันต้นสะเดาคู่กัน
อ๋อ ต้นสะเดาต้นเล็กกับต้นใหญ่คู่กัน
จ้ะ
แล้วน้องไปอยู่ข้างๆกับต้นไม้
ก็ผูกเปอันใหญ่อันเล็กว่าใกล้ใกล้กันใส่กันโยงใส่กัน
อ๋อแต่แม่แม่ก็นอนอยู่อีกที่หนึ่งก็คือผูกเปอยู่ที่ต้นไม้
จ้า จ้าก็ต้นเดียวกันผูกต้นใหญ่กับต้นเล็กใส่กันแม่ก็นอนอยู่เปลูกก็ยืนอยู่ต้นสะเดาน้อย
อืม
พอตุ้มใส่ใบกระเดากระจายเลยมองดูลูกมัน ลงพื้นไปแล้ว
อืม
หมาก็ตายเต็มเลยพี่หมาที่เขาเลี้ยงไว้สามตัวตายหมดเลย
หมาหมาสามตัวก็ตายหมดเลยใช่ไหมครับ
ลูกชายกลับขึ้นไปเอาอัน ภาษาชนบอกว่าหมาหมาตายเต็มเลย
อ๋อก็คือก็คือแม่ผูกเปติดไว้กับต้นไม้
จ้า
และแม่นอนอีกที่หนึ่ง
จ้า
แล้วก็เด็กน้อยก็ยืนอยู่อีกที่หนึ่ง
ยืนอยู่อยู่ท้ายปลายเท้า
ปลายเท้าแม่
จ้า
อ๋อ เสียงตุ้มขึ้นมาแม่ก็
ตุ้มเข้ามาก็นึกว่าอะไรนึกว่าพุ
ใบไม้กระจายหมดเลย
พะลุ่ม ใบไม้กระจายเลยโทษดูลูกมันก็ลงพื้นแล้ว
ล้มลงไปแล้วอ๋อ
คอตั้งแงนเลย
อืมโอเคครับครับแม่